นี่โตวาดอิหยังอยู่อะ
วาดไดโนเสาร์ไง
แต่เราแนมเบิ่งจั่งใดมันก็บ่คือไดโนเสาร์เลยเดะ บางคนสิมาเป็นจิตอาสาหรือมาเป็นภาระก็บ่รู้
ฉันรักงานจิตอาสา แม้บางครั้งมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาสายตาแบบฉันก็ตาม
เธอเธอ เราฝากล้างแปรงแหน่ เรานำ
หั้นเดะ นี่ไปเล่นเกมกันอีกแล้ว งานจิตอาสาของพวกเราบ่แล้วคักคักมื้อนี้
เนาะ
นี่ เราล้างแปรงเสร็จพอดีเลย มีหยังให้ช่วยอีกบ่
สีก็เหลืออีกตั้งหลาย ไปช่วยกันทาสีก็ได้เดะ
จะดีบ่ แต่ว่าเราแนมบ่ค่อยชัดเลยเดะ
เดี๋ยวเราเบิ่งให้ ป่ะไปช่วยกัน
ปะปะ
โอ๊ย โทษทีโทษที
เป็นหยังเธอคือมักมาเฮ็ดงานจิตอาสา
งานจิตอาสาเป็นงานที่มอบความสุขให้แก่ผู้คน บ่ว่าเราสิได้เฮ็ดหน้าที่อิหยัง แต่เราก็เต็มใจที่จะเฮ็ดเดะ ถ้าเด็กน้อยได้เห็นภาพที่พวกเราวาด พวกเขาคงจะมีความสุข
อืม อุ๊ย เว้าลงมา เดี๋ยวเรามาเด้อ
อืม
ปะ
นี่โตวาดอิหยังอยู่อะ
วาดไดโนเสาร์ไง
แต่เราเบิ่งจั่งใดมันก็บ่คือไดโนเสาร์เลยเดะ บางคนสิมาเป็นจิตอาสาหรือมาเป็นภาระก็บ่รู้ เป็นหยัง อยู่ล้างแปรงย้านคนบ่รู้ติ เลยออกมาระบายสี กูละเบื่ออีหลี พวกเฮ็ดดีเอาหน้า มื้อใดมันสิเบิดไปจากประเทศจักเทื่อ เนี่ยก็ว่าโตอิหยังก็บ่รู้ ถ้าเฮ็ดบ่ได้อะก็ให้คนอื่นเขาเฮ็ด
ฉันรักงานจิตอาสา แต่ตอนนี้ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า งานจิตอาสาเหมาะกับคนอย่างฉันหรือเปล่า
ไดโนเสาร์ตัวนี้คือตารักแท้
อีหล่าคือรู้ว่ามันเป็นไดโนเสาร์
มันสิมีคอยาวยาว โตใหญ่ใหญ่ แต่เป็นหยังมันคือมีสามขา
ขาอีกข้างหนึ่งมันก็ถูกบังอยู่ตรงนี้เดะ
ขาอีกข้างหนึ่งมันคงเสียใจแท้แท้เลย
มันบ่เสียใจดอก ถึงสิบ่มีผู้ใดมองเห็น แต่เราก็รู้ว่ามันมี อยู่ตรงนี้เดะ
แม่นอีหลี มามามา มาเบิ่งไดโนเสาร์
ฉันรักงานจิตอาสา ถึงใครจะมองยังไงก็ตาม แต่ฉันก็ภูมิใจกับความดีเหล่านี้ ไดโนเสาร์ที่มีสามขาของฉัน